เถระทุกรูป เกล้ากระผม นายไพฑูรย์ สุวรรณพิทักษ์ กราบขอโอกาสถวายรายงาน ด้วยวัดป่าภูมาศได้เริ่มก่อสร้างเป็นที่พักสงฆ์ภูมาศเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2557 แล้วเป็นสำนักสงฆ์ภูมาศเมื่อปี 2558 และได้เริ่มก่อสร้างเป็น และได้รับตราตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2559 ซึ่งพระเดชพระคุณเคยมาเยี่ยมสถานที่แห่งนี้ และให้โอวาทแก่พระภิกษุเมื่อวันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2559 ในขณะที่วัดยังมีเนื้อที่เพียง 20 ไร่ จวบจนปี 2562 คณะศิษย์วัดป่าภูมาศจึงมีดำริก่อสร้างอุโบสถ เพื่อใช้ประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์ และเป็นที่บำเพ็ญบุญกิริยาของญาติโยมทุกท่าน มีการปฏิบัติธรรมประจำเดือนเป็นต้น คณะสงฆ์และญาติโยมจึงได้ประชุมหารือ และสรุปดำเนินโครงการก่อสร้างอุโบสถวัดป่าภูมาศ โดยมติที่ประชุมกำหนดให้เป็นอุโบสถทรงไทยประยุกต์ ที่มีความเรียบง่าย แต่มีความกว้างขวางเพียงพอ เพื่อเอื้อประโยชน์การใช้งานในหลายรูปแบบ ลักษณะอุโบสถสองชั้น มีขนาดโถงภายในกว้าง 20 เมตร ยาว 35 เมตร และได้ทำพิธีตอกเสาเข็มเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2563 โดยพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์ ท่านพระอาจารย์สุธรรม สุธัมโม วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี